มามาพี่น้องเมนูในป่าในดงนี่แหละ รอบแรกรอบแรก เจ็บเจ็มเจ็บเจ็ม โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดำไปเลยครับ
เออ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีมาพบกับ ทีมงานวัยรุ่นทำกินนี่พี่น้องนี่มื้อนี้พากันออกล่ามาหาใส่บ่วง เห็ดเหาะหยอดลำยิงหนูพี่น้องมื้อนี้มานี่มื้อนี้ทีมงานมา หาคนพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
นี่นี่นี่ นี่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 พันกล้องพันกล้อง พุ่นพันใหญ่
โอ้หาจอบกันยังก่อน
พุ่นพันวีมอยู่พุ่นใส่หน้ากากแล้วครับนี่นี่ นี่เขานี่มากัน มาหาหนูแถวๆบ้านลำดวนพี่น้อง
นี่ให้เราเพื่อนเนี่ยให้เราไม่เพื่อนนี่
อำเภอบ้านอำเภอลำดวนพี่น้องนี่นี่มา นี่ วันนี้พาพากันนัดกัน
กับหนูครับมันนี่
มาหา หายิงหนูพี่น้องมา
มามือแรก หัว
สิ นี่ไม้ไม้แถวนี้พี่น้องนี่ นี่เขาอัดฟางอัดยังหมดแล้ว พอดีเมื่อวานมาเบิ่งไว้ มีห้อยมีแต่จิ้มแจ่มเลยพี่น้อง นี่พวกเขาเตรียมของใส่บ่วงเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่
ทำไม
ไป
นี่ก็ใส่เดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย
เออผสม
เข้าเทปแล้ว
ผสมห้ำไหมวะผสมห้ำอ่ะ ผสมห้ำ ผสมห้ำ เนี่ย
โอ้ยนะ
อันนี้ไอ้นี่ผา ผาเต้น
เขาจะห้ำเขาจะห้ำ มันยังไงเนาะ
นี่พี่น้อง เขาทำผสมแล้วพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง
นี่วิธีผสมของพันธุ์ใหญ่
อ๋อทำนี่ละ เนี่ยเนี่ยไรมอง
ไก่โพด นี่พี่น้องยอดลำอยู่นี่ ไปต่อครับ ทางไหนอยู่นี่บ่มันไง เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเลย ทางนี้ครับ มันเอาวัวจีละตัวหัว ไอ้วัวเจอเน่เนาะ อาจารย์อยู่
เนาะ มาจากไหน
มาอาจารย์อยู่น้อง เราจอสิดู นี่พี่น้อง แผ่นใหญ่ไปแล้ว นี่นี่บ่
ทำที่ทำดี เนาะ
สัญลักษณ์ไว้พี่น้อง หัวหัว ไปแล้วพี่น้อง พันใหญ่ว่าจังไดคือบ่พันใหญ่ คือคักเลยบ่ คือคือเลยบ่พันใหญ่ เราไปเจ็ดนะโอเค
แอบมาตันเลย
คือเลยไม้ไม้ ไม้คือเลยพี่น้องเลย
เนี่ย
ดูดิ เดี๋ยวนี้นะ
เออ อุ้ยผมไปฝึกไปอะไรเงี้ยเว้ยคุยคุยสดเลย ง่ายบอล หอบเยอะสบาย ง่ายง่ายเยอะ มันเล็ก แค่โกงเฉย
ปั้นแต่บนให้เต้าเผลอ มัดนะตอนหนึ่งบอยปั้นนึงกับบุญ
อืม
โอ้ยดูปีเลย
เรื่องปีถุง โตเจ้าลูกปีถุงบัดสี นั่งพักนั่งพักก่อน
ไม่ยากเลย
เอาเราตัวอีกตัวอีกอย่างสิ เรื่องไง มองมืดก็ไอ้จีก็ นึกออนไลน์นึง เนาะรีบพอ จีเลยเหรอ
เดี๋ยวกินน้ำแล้วก็พี่น้อง เนี่ยของเขา ของเขาแบบไม่ต้องเอาน้ำออกนะครับ
เอาแบบน้ำแห้งบ่
น้ำแห้งๆไปเลย โอ้ยพี่น้อง เวลาฮอตกินข้าวแล้วเด้อนี่
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพักกินข้าวกินปลาก่อนพี่น้องเลย กินข้าวกินปลาเสร็จก็สิพากันออกหายามบ่วง หายิงหนูครับพี่น้อง พักกินข้าวกินปลาก่อน โอ้ยมาอยู่นี่ตรงไหน
ไหนนะ โอ้โหโอ้โหของด้าน
ตอนรู้ตุ ก็หมูหมู ตัวละตัวเพื่อนเลย
ไหนก็ดิ้งในเงี้ยเลยตาดวง ท่านเนี่ยกัน บนแรกไอ้ดูดูนี่ก็ก็ลุ่นเลยโอ้ยจริงเงียบเรียบนี่ก็ชื้นเลย
มาม่าพี่น้อง วันนี้ฟันใหญ่พากินมาม่าก่อน
มาก่อน เผ็ด
กินเอาแห้งก่อนพี่น้อง ออกสองแล้วว่ากันมาอีกรอบหนึง กินเมนูญี่ปุ่น นี่ครับพี่น้องนี่อันนี้ครับพี่น้องเริ่มเตรียม กันแล้วครับพี่น้อง เตรียมออกหายามบวง หายิงหนูแล้วครับพี่น้อง คำแล้วพอคำมาหนูมันออกเร็วครับพี่น้อง เตรียมแล้ว พันใหญ่เขา วันนี้เขาเอากระเป๋าสีขาวเลยครับ
เขาไงเขา
เขามักกระเป๋าเมชี่พี่น้อง นี่นี่นี่ เตรียมแล้วพี่น้อง
ตัวเป็นนั่นเนี่ยเป็นดัง
ผมก็จะได้เกียมคือกันแหละพี่น้องเกียมออกไปหา ผมก็ใส่บ่วงไว้คือกันนะพี่น้องมันห้าสิบหลัง
นี่เป็นเป็นมองเนี่ย
เออ
รีบดิ
ไอ้จิไอ้จิวะ
รีบพูด
นี่ครับพี่น้อง รอบแรกครับพี่น้องนี่รอบแรก รอบแรกรอบแรก เจ็บเจมเจ็บเจม
มันแต่ก็รุนๆเลยกันไหน
นี่แต่รุ่นรุ่นนี่มีแต่ยังไง ถ้าคลองพุ่นมีแต่รุ่นนี่เนาะเนาะเนาะหลวงพ่อเนาะ เขาแต่รุ่นนี่นะ นี่นี่ นั่งพักกันก่อนพี่น้อง
อืมตรง
ตรงไหนที่ว่าหมูห้อยเลย กันนั้น ต้องห้อยเพราะตรงนี้หน่อยนึงมันยังออกมาให้ยิงแล้ว ตรงนั้นเนอะนี่เนี่ยตรงต้น ต้นเนาะ กาลาเลียที่กันปลายไงนี่เยอะปลายเนาะ
ข้าวละ
ฮะ
ของข้าว
ที่ไปตาเจียละ
หรือเรียบแมว
เออบัดสายโอ้เยี่ยมกันไหนเยี่ยมพูดมั้
เจ๊ช้ำ
เต๋
ก็เท่าไหร่
เนอะตรงสระนั่น
ไปยังงไปมันต้องทำเป็นหนึ่งของ
เออมันมันไม่ได้ห้องอยู่ในอันนั้น
อืม
มันเอาห้องข้างนอกนะ มันนัก
อันที่เป็นจะข้าวมันเป็นรถนี่ แต่เห็นเออเรียบละ ทำในลิขสิทธิ์นี่
นั่งพักก่อนพี่น้องเลย
แล้วก็มือเรา เดี๋ยว เอออุ้มนึกว่าบุษกกันนี่ โอ้เหรอ ให้มันดูจะออกมา ฝาเก่าไอ้กีห้ามไปแก้ดีว่ะ ตัวรันละไก สามร้อยห้าสิบตัว บ้านไอ้ที่รีบบอกรีบบอกนี่กู้เยอะ
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับตอนคนหนูเป็นน้ำเลยครับพี่น้อง ในเวลาตอนคนหนูนะพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่ เห็นไหมพี่น้อง แข็งปะ
ลองดู
นี่ นี่ตัวล้นก็พอล้นที่ในถุงครับนี่ตัวยิง ครับ นี่
เออ
นี่ว่ากันเล่นฮอตเซาแล้วครับคุณ คุณยังพยายามมีลั่นอีกครับสองกระบอก
ขีดสองออกขีดสามแน่
คุณในถุงเขามีหนูอีกด้วยนั่น
ไปกิน
มาครับพี่น้องเดี๋ยวคนซาสรุปเดี๋ยวนำกันเลย
ให้ดอก ใกล้ดอก
นั่นถือวะ
หูเนาะ
<laughs> เปิดเบิ่งวะเนาะ เฮ้
กระถึกกระดิ่นพี่เนาะ
เปิดเบิ่
ถึกกระดิ่นดิ
งยามมองนั่น
ไม่หักหมดเลย
โต๊ะอย่าง
ถึงอยู่ มันบอก
ตอน เป็น เป็นสอง
นี่พยายามบวงครับพี่น้องคือเป่าหนักๆ
ใกล้จะทำไม ฮะ
เออคืออยู่พยายามบวง
ใกล้จะทำไม
เออ พยายามบวง หนูขั้วนี่ว่าตัวหน่อยเนาะ นี่คืออยู่พี่น้อง บักโทนบ่ตายแต่เมื่อคืนบ่นี่
บขาวเสาเนี่ย
พี่น้อง เออนี่
ตุ้งวะ
มามา
เอ้ยตัวตัวอีรู้รู้
นี่นี่พี่น้อง
มันกัดพันใหญ่
นี่นี่ มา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 นั่ง บนบนงานกันละมา เอาคลิปก่อน นี่พี่น้องนี่นี่ นี่เจียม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 
เนี่ย
นี่ นี่ตัวนี้นี่นี่ก็ยิงอ่ะ
ยิงมาแล้วครับนี่
พี่น้อง
เนี่ยโอ้ยจักสองมาอย่างโบ้ยมันใหญ่ก่อนก็บ่ได้เนาะ
เออ
ฝีมือของไผบ่นี่โอ้ย พ่อกระเทินเนาะตัวนี้ ไปดูรุ่นแล้วโอ้ยใหญ่แห้ง
อันนั้นลดแล้ว
เนี่ยโอ้ย รุ่นเราไปตะกินเนาะ
นี่ครับพี่น้อง
เอ้ยออมเนาะ แซ่บด้วยเด้
เสีย
ครับ แซ่บหลายเด้อครับพี่น้อง
นี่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 
ออมเนาะโอ้ย
ไปไปพี่น้องนี่ครับจะได้เวลาเก็บของเก็บหยังกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
นะไป ของรถครับพี่น้องอ่ะ
ไป จะได้เวลาเก็บของไปเก็บของ
ครับ ทำเลยครับพี่น้องครับทำเลยครับเออ
จะได้เวลาเก็บของเก็บหยังเดี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่ครับ เฮ้ยไง ไปครับ นี่พี่น้อง
คือไปบึงการกูเนาะ บานเลย เอาตู้พืชกัน ด้านทัดเนาะ
ลุกเรา
คุณพูดเลยล่ะ ไม่ใช่หรอ ไม่ต้องพูดด้วย
ร่างปลาเต็มมา เฮ้ย โต้เนี่ยเขาเอาเอาขึ้นไปบ่เว้ย
เอาตัวพืชให้ให้ต่อด้วยให้ต่อด้วย ถ้าปัดพระ เออพูดอะไรนะค่ะตูเออเจอตังค์เนี่ย
น้องเก็บของเก็บหยังแล้วพี่น้อง
สาดหมวกสาดหมวกสาดหมวก โอเคแล้วก็อันพดน้ำทิ้งน้ำเรือไปนั่น
พืชเนี่ยเนาะ จริงละเบิร์ดพ่อแม่ว่ะหนักกินแก พ่อต้องทุกข์ไง
อีกคนนะ ไอ้เหรอ
ไป
เออ ไปดู
พืชให้ไป คุณไหมบะไอ้ถ้าถ้าต้องปลอมเลย
แล้วก็เป็นพี่น้องเอ้ย
นี่ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมของเตรียมหยัง สีกลับบ้านกันแล้วพี่น้องไป
พืชได้หายพืช
ก็คราวหน้าเดี๋ยว ตามรับชมอีกครับพี่น้องว่าจะไปทางไหนครับพี่น้องไป ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนี้ด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจครับ นี่ก็ ทีมงานวัยรุ่นทำกินกะลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนี่ครับ ได้ใส่มาใส่วังลันน้ำพี่น้องไปอันนี้ นี่ นี่ ลาพี่น้องในฟิน พันไง
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
เออ
วันนี้ก็กลับมาแล้วครับ
นี่ครับจะกลับบ้านแล้วครับพี่น้องไปครับ
กลับไปครับ
เดี๋ยวเข้านาไปไม้ไหมพี่น้อง นี่ก็ เปิดดูดูล่าหนูเต็มโตแล้วพี่น้องเลย ไปครับ
ผักแง่พันใหญ่ เก็บเอาไว้